สวัสดีจ้า ช่องตาแว่นยายนง คนบ้านนา หลังมื้อนี้มื้อคืนฝนตกค่ะ ฝนตกก็บ่ตกแห้งตกพอลิ่นๆยายนงสิพาไปเบิงบักปาง ไปเบิงบักปางบักม่วงว่ามันโลนหลายบ่ มันล่ม ตาแว่นก็มาเก็บกวาดแล้วเนาะมา เนี่ยมันพามือ มันล่มแล้ว นี่ค่ะ นี่ไหมคะบักม่วง มันมันโลน อันนี้กวาดไปแล้วตาแว่นเพิ่นกวาดออกไปแล้ว โลนย่างหลายเลย นี่ บักม่วงพันมหาชนกหน่อยค่ะ ฝนตกในกลวนเนี่ยมัน มันจะได้กินบ่ปีนี้ ม่วงโลน หน่วยใหญ่เหรอโลนโลนถิ่มเสียดาย นี่ค่ะ เดี๋ยวยายจะพาไปเบิ่ง มะปราง มะปรางโลนน้ำมูบอ ผักหวานหน่อย กำลังเอสิใหญ่ ต้นแพงควาย ต้นนี้พันตายจ่อยนี่ เย็นจะมาดบ่ นี่ค่ะยายพามาเบิง มะปราง นี่ค่ะ ปุ่มนี่เอาเบิ่งปุ่มนี่ หน่วยโลนเนาะ เสียดาย ยายนงเสียดาย มันโลนถิ่ม ฝนตกอันนี้ ว่าแต่ฝนตกหมักม่วงบักปางโลนหมด นี่ เอาปุ่มนี้ให้เบิ่ง นี่ค่ะ เหลืออยู่ เมื่อกี้หน่วยตัวนี้ โอ้ มาเบิ่ง นั่นก็บ่เหลือ โลนหมด มะปราง ผักหวาน ไงล่ะปีนี้ ผักหวานป่า ผักแพรว สะระแหน่ อีตูก็เป็นดอกนี่นะ ต้นขนุน มะนาว มะนาวก็โลนบ่ เหลือมะนาวหน่วยเดียว
ยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อน สวัสดีจ้า